สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Nu Skin Boost ผลิตภัณฑ์ Nu Skin Boost จะถูกออกแบบมาเพื่อช่วย boost ผิวของคุณ ให้แลดูสว่างกระจ่างใส อิ่มน้ำฉ่ำ glow มากกว่าเดิม และเด้งฟูน่าสัมผัส ช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ แลดูเรียบเนียนและสว่างกระจ่างใส เมื่อคุณใช้ตัวผลิตภัณฑ์ Nu Skin Boost อย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ Nu Skin Boost จะมาพร้อมกันกับเทคโนโลยีในรูปแบบเฉพาะจากบริษัท Nu Skin ตัวเครื่อง Nu Skin Boost จะส่งกระแสไฟสลับในระดับอ่อนๆ หรือที่เรียกว่า Variable Pulse Microcurrent ซึ่งจะมีหน้าที่กระจายสารสำคัญที่อยู่ในตัวของ Nu Skin ageLOC Boost Activating Treatment ซึ่งจะช่วยกระจายตัว Treatment นี้สู่ผิวหน้าของคุณจำนวน 8 ครั้งใน 1 วินาทีตลอดระยะเวลาในการทำงานของตัวเครื่อง Nu Skin Boost นั่นเองค่ะ สารสำคัญที่อยู่ในตัวของ Activating Treatment จะประกอบไปด้วยสารสกัดอันทรงพลังอย่างมากมายที่จะช่วยดูแลผิวของคุณในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Spotless Concentrate จะเป็นส่วนผสมนะคะที่สกัดมาจากวิตามินซีไนอาซินาไมด์ดอกเดฟโฟดิลต่างๆ ที่จะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยปรับสีผิวให้แลดูเรียบเนียนสม่ำเสมอสู่ผิวหน้าของคุณ Plumping Blend สารสกัดจากแตงโมแอปเปิลผสานไปด้วย hyaluronic acid นะคะที่จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื้น และดูอิ่มน้ำมากยิ่งขึ้นหลังจากการใช้อย่างต่อเนื่อง และแน่นอนนะคะ ส่วนผสมที่เป็น ageLOC Blend เทคโนโลยีลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวจากบริษัท Nu Skin ที่จะทำให้ผิวของคุณนั้นคงความอ่อนเยาว์หลังจากการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะและนี่ก็คือผลการศึกษาทางคลินิกที่รองรับอย่างชัดเจน ในผลลัพธ์ของผิวที่ดีขึ้นในด้านต่างๆ จากการใช้ Nu Skin Boost อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 12 สัปดาห์ ที่จะทำให้ผิวของคุณนั้นดูดีมากยิ่งขึ้นในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสว่างกระจ่างใส ผิวที่เด้งฟู ผิวที่แลดูอิ่มน้ำ สีผิวที่แลดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น ผิวที่แลดูกระชับมากยิ่งขึ้น และผิวที่แลดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าคุณใช้ Nu Skin Boost ต่อเนื่อง 12 สัปดาห์ ผิวของคุณจะมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับการใช้งานนะคะง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณนำตัวเครื่อง Nu Skin Boost มาเลื่อนสไลด์ขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการเปิดฟังก์ชันของการใช้งาน หลังจากนั้นให้คุณนำหลอดของ Activating Treatment มาบีบปั๊มลงไปบนหัวสัมผัสของตัวเครื่อง Nu Skin Boost จำนวน 3 ปั๊มนะคะ ต่อการทำ Treatment ครึ่งใบหน้าข้างใดข้างหนึ่งที่คุณถนัด หลังจากนั้นนำหัวสัมผัสที่มีตัว Treatment ปั๊มอยู่ 3 ปั๊มมาแนบบนใบหน้าของคุณเป็นการกระจายตัว Treatment นะคะ ให้อยู่บนผิวสัมผัสใบหน้าของคุณ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 3 ทำการเลื่อนสไลด์ขึ้นเพื่อเป็นการเปิดเครื่องอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็นำตัวเครื่องมาทำทรีทเมนต์ที่ผิวหน้าของคุณได้เลยทำทีละครึ่งใบหน้านะคะ โดยเครื่องจะจับเวลาอย่างอัตโนมัติก่อนในรอบแรกเป็นระยะเวลา 1 นาที เครื่องจะจับเวลาอย่างอัตโนมัติ และมีแรงสั่นสะเทือนตลอดระยะเวลาในการทำทรีทเมนต์เพื่อให้คุณรู้ว่าเครื่องกำลังทำงานอยู่ หลังจากครบ 1 นาทีเครื่องจะหยุดการทำงานนะคะ ให้คุณทำขั้นตอนที่ 2 และขั้นตอนที่ 3 ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ให้เปลี่ยนเป็นอีกครึ่งหน้าที่เหลือที่ยังไม่ได้ทำทรีทเมนต์เครื่องจะจับระยะเวลาอีก 1 นาทีอีกเช่นเดิมนะคะ รวมทั้งหมดคือการใช้งาน 2 นาที เครื่องจะหยุดการทำงานอย่างอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นให้คุณใช้นิ้วมือของคุณเนี่ยทำการเกลี่ยตัว activating treatment ที่คงเหลืออยู่บนใบหน้าของคุณเนี่ยให้ซึมสู่ผิวทั้งหมดนะคะ รวมไปถึงที่ลำคอของคุณได้อีกด้วย หลังจากนั้นคุณก็สามารถบำรุงในขั้นตอนถัดไปที่คุณใช้อยู่ในทุกๆวันได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มมอยเจอไรเซอร์หรือกระทั่งครีมกันแดดที่คุณใช้อยู่นั่นเองค่ะ สำหรับลำดับในการใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีการใช้ Beauty Gadget อยู่แล้ว คุณสามารถใช้ตัว Nu Skin Boost นี้เข้าไปเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่อยู่ใน Beauty Gadget ของคุณได้เลย โดยถ้าในแต่ละวันนะคะคุณล้างหน้าด้วยตัว Lumi Spa คุณล้างหน้าด้วย Lumi Spa เช้าและเย็นยังไงคุณล้างหน้าด้วย Lumi Spa อย่างนั้นต่อไปได้เลย หลังจากนั้นปรับสภาพผิวของคุณด้วยโทนเนอร์นะคะ และหยิบตัว Nu Skin Boost นี้ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการ boost ผิวของคุณ สามารถทำได้วันละ 1-2 ครั้งได้เลยตามใจปรารถนานะคะ หลังจากทำ Nu Skin Boost เสร็จแล้วก็ให้บำรุงผิวด้วยตัว ageLOC Me แต่ในรายสัปดาห์นะคะ ถ้าเกิดว่าวันไหนถึงระยะเวลาที่คุณจะต้องใช้ Galvanic System แล้วนะคะ คุณก็สามารถหยิบ Galvanic System มาทำการยกกระชับผิวของคุณได้เลยนะคะ ซึ่งหากวันใดหรือช่วงเวลาใดที่คุณจะมีการทำทรีทเมนต์ด้วย Galvanic คุณก็ไม่ต้องใช้ตัว Nu Skin Boost นั่นเองค่ะ